เนาะตอนนี้กำลัง เฮ็ด ตัวเลขนะครับ หาหมานหาหมานหาน้องให้โชค
จะว่าเป็นบ้างมงายเด้อพี่น้อง
<laughs> เพิ่นสิคาบเพิ่นสิกินหมดเนาะเนาะ
<laughs> ละลายอยู่หรอก
คือว่าข้อ
ว่าละลายอยู่คันแม่นเป็นพลาสติกนี่จะย่านอยู่
เออ
นี่มันอีหยังเนาะมาเกี่ยสบายเนาะ
อ่า
เลือดบาดนี้ฮู้บ่ฮู้ว่าตัวใด
ได้คุ้มแก่ปากซะเนาะเนาะ อ่าอ่าอ่านะ
เดี๋ยวนี้เขาเขาไปกินหญ้าเพราะว่าบอกให้ไปกินหญ้า
เสียงโดดน้ำอยู่เลยทวนเหมือน
ลงให้หน้าบ่
ลงให้หน้า
เอาเก้าเก้ามันเป็นแก้วจ้อย
โอ้พุ่น พุ่นพุ่นพุ่นเพิ่นอยู่พุ่น
คันปิ้งป้องสิไข่เนาะ
แม่นว่าเขาว่ากันปิ้งปองเพิ่นมัก
ว้ายฟ้องกับลงฆ่าข้อแล้วเนาะ
เพิ่นเพิ่น
ฮะ
บ่เพิ่นสิเรียนเพิ่นสิเดือเรียนแล้ว
บ่ มันบ่เกินดอก
อือเพิ่นนี่คือเกียงไว้
อืม อย่าพันน้อยหลายให้มันใหญ่ๆหน่อยละอืม
บ่ เนาะ
อืมเพราะว่าปากเพิ่นเด้ ปากหมูมันใหญ่ดิ บ่คืออัน นกดิ
อืมเอาเพราะเป็นหูปนี่ก็ได้ดอก
เออ
มึงอย่าคาบเจ็ดสองอีกลูกจะเงือดตาย
<laughs> เจ้าว่าตัวใดก็ทวงเจ้าคันแม่นให้ซื้อ
เจ็ดสาม เจ็ดสามเพราะว่าเพราะว่าพ่อใหญ่พ่อท่านได้ไหนให้ผู้ใดเปลี่ยนนี้
พ่อใหญ่ยุทธบ่ทันอนุมัติ
พ่อใหญ่ บ่ท่านได้อนุมัติพ่อใหญ่อยู่สวนเวียนกันบ่เจ็ดสองกับเจ็ดสามอยู่นี่ล่ะ
อืม
นั่น
แม่งบานนี่จะไปหาแม่บ่เนาะบาน
เออเอิ้นเอิ้นมาเอิ้นมา
โอ้ย
ไปไกลแล้ว
จอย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 เร็ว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  โอ้โอ้มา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 เร็วเกียร์แล้ว
พ่อปานหูจักมา
มา
แต่ละมั่งแตกเมื่อละพี่น้องเอ้ยบาด
เร็ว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 ด่วน
ตัวหมูสิมา
ข้าทำงานแล้วเร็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 วแล่นแข่งกันผู้ใดจะเลี้ยงหันก็กันเร็ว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 
เอาจักหมูจักหมาพี่น้องไปเบิ้งบาดนี่ไปเบิ้งบรรยากาศ
เออ
จักหมาจักหมูบาดนี่ เอาจักน้อยกับแม่นงัว
แล่นแล่นอ้วนแล่น
จักน้อยกับแม่นคุ้ย
แล่นเร็วอ้วน โอ้อ้วนไก่แคมบาด
โอ้ เอาไปได้ไปสิได้ที่หนึ่ง
เร็วเร็วเร็วจอยเร็ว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 
เอาคนไหนจะได้ที่หนึ่งอ้วนหรือจอยอ้วนหรือจอยเอาเอา
โอ้
เอาเอา
อ้วนคือเก่งแต่ว่าอ้วน
โอ้ ย
ไปเกียกต้มบาดนี่
โอ้
มาแล้วพี่น้อง
ลงต้มแล้วเอาซ้ำมาใส่ นี่เอาใบนี่ เอาซ้ำนั่นบ่
เอาจังซี่ตัว เพิ่นจะรู้จัก
แม่ตกแล้วมา
อ้าว
มาพี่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 
ใจใจอ้วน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 ใจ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 พี่ลูกพี่พี่เร็ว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 เอา
มาพี่ โอ้ยสิคาบอย่างน้อบาน
ขอโชคได้ดีนะ อ๋อนี่นี่เบิ่งดูมันหยัง
เป็นตะคือว่าเป็นตะคือว่า
มันหยังลูกมันหยัง มันหยัง
เอาขอโชคน้ำหมูเด้อพี่น้อง
โอ้ โอ้นี่นี่เอาลูกเอา
คาบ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 
คาบคาบด้วยนี่นี่บัวแต่ว่าคุ้มใหญ่ตัวนี้มันบ่ขึ้น
เออเอาเทเทใส่ขี้ดินล่องเมืองสิเป็นยังไง
อ่ะมันแต่ อ๋อเอาอ้วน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 นี่นี่ลูกเอานี่นี่เบิ้งพ่อจะเบิ้งนี่นี่เนี่ยเอามันหยังเหนียวมึงวะ นี่เบิ้งดู เบิ้งเสียง
พุ่นพุ่นเรื่องติดอยู่ก้นซ้ำพุ่นสิเพิ่นสิน้ำเอานั่น
บ่ นี่เพิ่นเหยียบไว้
ไป
เออ
ที่แรกจอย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 มานี่ลูกเร็ว
ไป ไปแล้วพี่น้อง
มาพี่มาพี่เบิ้ง
มามามาเร็วๆอีแม่ขอโชคนะแม่นี่เร็วๆมา มาจอยอ้วนพร้อม
จอยจอยจอยมาพี่ลูกเอาจอยจอยจอย
เมื่อหมาสิให้
มาพี่มาพี่เอาพี่พี่เบิ้ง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 เอานี่มันหยังเหนียว มึงบาด
มึง
มันต้องถือกิน เอามันลอยกินแล้วบ่
ฮะ
หือหือ
เอาใส่ซ้ำคือเอาดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจังค่อยนับ ใบใดว่าเห็น
เฮ้ยจะเดืออีพ่อด้วย
มุนอุ้ยปุ้ยกันนี่พี่น้อง เอา เอา เอาใส่บาทนี่ เนี่ยท่านบ่ก็
เนี่ยไม่ได้เด้อสิได้ตัวใดตัวหลวง คาบได้แตะกล้วย เพิ่นนึงเมียนกล้วยอยู่ทั้งพี่
ได้ยังได้ยัง
โอ้มันมันสิกิน บางหันมันเบิ้งอ้วนพี่โอ้จอยเอา อ้วนนั่นนั่น
เออได้ออกมาแล้วได้ออกมาแล้ว
มัน นี่มันคาบ ตัวตัวนี้มันคาบไปเหนียวหนึ่ง
นั่นนั่นสองใบนั่นสองใบนั่น
เอามาเอาออก เอาเอาสองใบนั่นละ
ศูนย์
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 เบิ้งลูกเบิ้ง
ศูนย์หยัง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง เอาพันใส่พันใส่พันใส่อีก
พันใส่ไหมเนาะ
เออขอสามตัวบาทนี่สองตัวได้แล้ว
เอาผมนะใส่ไปวางหนึ่ง
คือเด็กหน่อยคือเนาะ
เออ ขำขำมวนมวนเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ้งลูกเอาอ๋อ
ขำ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 พี่น้องอย่าซีเรียสเด้อครับอย่าซีเรียสนะครับ
เอาออกลูกลูกเอาออกเอาออกให้ด้วยเหนียวเอาอันนี้คาบออกให้ด้วยเอา
อย่าซีเรียสนะครับ
คาบออกให้ด้วยนี่แม่นี่แม่เอาออกให้ด้วย ออกจากกันลูกลูกเอาออกซื่อๆนี่แม่ เอาออกไปนี่แม่วันใจใจใจเอา บัวแม่นมึงลอยไปลอยกินเรียกกูว่างั้นกูเห็นมึงสอยแบบนึงอยู่ สงสัยแล้วแล้วบัน
กระดาษเลขอยู่ครบบ่นะ
จังว่า
นับเบิ้ง
พูดอันนึงว่างเคยเลยพูดน่ะแม่นบ่
บ่แมน
บ่ว่า
เออบ่แม่น
บ่แมน
มันมันคาบสอยไปอยู่แมวหันไหม
เออแสนรู้อีหลีสอนได้สอนได้เดี๋ยวเจ้าสอนมันเด้อบาทนี่
อ่า
ใกล้แล้ว
บ่ต้องสอนฝึกอันนี้
นั่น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 คาบออกมาแล้ว
มันคาบบ่
โอ้ยคาบบางหัน คอยว่าใส่อันนั้นดีกว่าพี่หลวง
กินบ่จ้อย แต่
ใส่ถาดอันนี้มันเลิกมันเสียว่าเอาออกมา
เนาะ
โอ้ใส่ดินรวด
ว่าละ
ดินมันบ่คาบบ่ใช่แล้ว
ดินมันบ่คาบดิ เอาอ้วนอ้วนอ้วนอีพ่อเอานี่รอมึงกันนะเอานี่เอาเอา
โอ้ยยังมาดูดด่าที่พ่อ
เนี่ยจะไปเฮ็ดเพื่อนลูก นี่แม่นี่แม่เอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา ส่วนมันมันบอกมันเขาบอกเขาไม่ได้ฝึกหัดมันใส่กับเกียร์จังซี่มันก็เลยบ่รู้
อืม
เออ
อืม
ว่ามัน อ่าเอาหยังให้แน่
<laughs>
ว่าว่าว่า เบิ่งมาพี่มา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 จอยจอยจอยพ่อจะไปเฮ็ดงานแล้วเร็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 วโอ้ยไปเฮ็ดงานก่อนนะ
โอ้หมาหมาบัดนี้หมาเอ๊
ไปเร็วเร็วเร็วใจใจใจมามา
เออห
ะ
มาเร็วเร็วเปล่า
มาหมา
โอ้
แล้ว
หมาเอาเบิ้งหมาบานี่
ตุ้หลวง ตุ้หลวงหมาข้าไปแล้วตุ้หลวง
หมาคาบตัวไหน มามามาเอาไปเอาไปเอาไปเอาน้ำหมา
เออตุ้หลวงมาเร็ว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 
โอ้ยมามาเอาน้ำปากหมาบานี่เอาน้ำปากหมา
มาบาน โอ้ยไกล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 มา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 ลูก
ตัวไหนตัวไหนลูกตัวไหน
มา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  มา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 เออโอ้ยสองเลยวะ
เออ อืม
สองบอกนี่
สองอันเลยวะ
เออ
ห้า
ขาบแลนได้
เออ เอาหมูว่าคาบได้หมาพี่น้อง
ห้า ห้าสอง
ห้าสองพี่น้อง บุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่ง
ห้าสอง
สองห้า
สองห้าห้าสอง
สองห้าห้า
เออ
อัน
สอง
โอ้
นี้หมา
อืม
หมาอันนี้หมา
อันนี้หมา
อืม
โอ้ระวังมันจะได้กินข้าวแซ่บๆด้วย
<laughs> เอาเอาสองหานี่แหละกับศูนย์หนึ่ง
เออเอา
อะ
อืมเขียนเขียนบาทนี่
หมาให้สองห้าหมูให้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออ
มาลูกมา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 เร็ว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 เสร็จละ
ดีแล้ว เอาได้แล้วพี่น้องบาทนี่
มามา
หมาให้สองห้านะครับ
จะไปเฮ็ดงานแล้วเร็วเร็วเร็วจะไปหาเก็บเห็ดแล้วเนี่ย
โอ้ยพอจะไปซื้อห้าน้อยมือแรงนี่ละ
อืม
โว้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 
พี่น้อง ห้าน้อยมือแรงเด้อกับเหล้า
จอยจอยจอย จอยมาแม่ลูก
คันแม่นเพิ่นให้ห้าน้อยกับเหล้ามือแรงมืออื่นข่อยมาอีก
จอยจอยจอย
ได้กินขนม
เอาสมมติก่อนดิ
จอยจอย
เอามา
สมมติค่อยไม่มี
จอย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 
เอาได้สองหากับหนึ่งศูนย์ก็แล้วกันหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เป็นตะเป็นเหล้าเป็นตะเป็นห้าน้อยอยู่เด้
เล่าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นัดระบาลไทยก็ได้นะครับ
อืม
เข้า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 เร็วเร็ว
อืมเขาคอกแล้วนะครับ
ขอน้ำหมู
เร็วเร็ว พ่อเข้าแล้วเข้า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 
หมูบ่ให้หมาให้
เอาของข่อยเด้สมมติข่อย ที่รถบ่
นั่น
อืม
กันพ่อเฝ้า เรียบร้อย พ่อเฝ้าไปเฮ็ดงาน
ใส่เจ้าขอคอกแล้วบ่
เอาเลยดิ
เดี๋ยวซ้ำนั่นละพอแล้ว
โอ้ย หมาได้เลี้ยนน้ำบ่เว้ยพี่น้องเอ้ย
ได้น้ำคูบออกน้ำเพิ่นหนึ่ง
หมามันขั้นแขวมันขั้นแขวหมูมันนั่นครับ
เออมันมันเบิ่งแล้วโอ้ยแต่มันเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวเนาะ
<laughs>
เฮ็ดอีหยังเอ้ยเฮ็ดบ่ไอ้นั่นสบายนี่เนาะ
หมาใจให้คาบคูหนึ่งเลยพี่น้องครับ
ขาบ ขาบแลนเลย
คาบแลนสองห้านะครับ มวนมวนจ้าวะสัน <laughs> คุณคำไพ่
ก็ซื้อก็เจ้าของหมูแท้
คำไพ่เจ้าของหมวกกับคำไพ่ได้พี่น้อง
อันนี้เอาอัน ย่างรถเนาะพี่น้องเนาะห้าน้อยเล่า
เขียนท่านแม่แยกช่อยนะแม่ล่ะหมูได้ศูนย์หนึ่ง
ฮะ โอ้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 ขอลืม
หมาได้สองห้า
อันนี้หมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออแยกช่อยตัว
อันนี้หมา อันนี้หมู
โอ้พี่น้องก็อยู่น้ำหลายอยู่สามสี่ร้อยคน
เม็ดแล้วมัน
อืม
เม็ดแล้วเขาควักแล้ว
มิดแล้ว เอาอีกยังล่ะ
ผู้เจ้าของผู้เจ้าของอัน เจ้าของหมูได้มักตัวใดก่อน
ใช่ป่ะครับ
เจ็ดสามบ่
อ่า ผมมาเนี่ยเพราะว่าเพื่อนเพื่อนให้ออกเจ็ดสองมาสองงวดป่านนี้ อ่าดีบ่ดีเราบ่ท่านให้ผู้ใดเปลี่ยนนายกเราก็จะบ่เอาเจ็ดสามบ่มา
ครับเอา เจ้าของหมู
มักเจ็ดสาม
มักเจ็ดสาม นะครับ
นั่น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 
ได้เลขสามอาจารย์
เจ็ดสามนี่คือพุ่นดีเลขไงพุ่นนี้
มา
ยัง
คอยเขียนเป็นรัฐบาลไทยน้ำดอก
โอ้ เอาข่อยกับวันที่หนึ่งกรกฎาอยู่ดินี่
อ้าว หมูน้อยแสนรู้ เลข
ใช่ละพี่น้อง <laughs> โอ้พี่น้องอยู่น้ำหลายอยู่ตลกค่ายเครียดว่าสันเน่คุณอุไร
อืม
คิดฮอดบ้านแล้วคิดฮอดชนบทว่าสัน
หมูน้อย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงแบบ
บรรยากาศ
เลี้ยงแบบง่ายๆบาทนี้
แสนรู้
หื
ตะกี้นี่เถียงหน้าเถียงไงๆ
อืม
บาทนี้หมูกับกล้วยไล่เลยเนี่ยไม่เห็นกับตอบนอน
คนเลยได้มาอยู่หมองนี้
<laughs> ตะกี้ไม่ซุ่มนี่อยู่พ้นมันบ่า
เออ
บาทนี้งัวกับกล้วยมากับหมูมา ถอนไอ้พี่แล้วเจ้าของมาอยู่อันมองโล่งรถพี่ที่บัด
<laughs>
ยังไปเลี้ยงปล่อยหอดเตียงขึ้นเพิ่นเขานอนเอง
เออ
อืม
เขานอน
โอ้มักอยู่เด้อมักเลขห้าสองนี่มักอยู่
คืออยู่เ
คืออยู่
เลขหมู
พื่อนนั่นใจให้บ่คือใจให้ครับคนเนาะ
ได้ศูนย์หนึ่ง
เออ
บ่
ขาบแลนเลย
บ่จะใจให้ว่าหมาจะมากวนจะมากวนให้หมูเฮ็ดมานี่บ่มากวนได้บอกให้คาบหยังก็บ่คาบเพื่อนนี่ไปหยุมเอาเที่ยละสองบุญมัน
เออ ภาพมันตัวเจ้าฮักเพียงแหมเจ้าเรียกมันก็เรียกร้องความสนใจเนาะ
เลขม้าได้สองห้า
เออเออ
อืม
โอ้เพื่อนเฮ็ดเป็นให้ดีเราไปหยุมสองบุญมัน หมาตัวนี้แค่แค่ดิตะกี้
บ่
เออมันแค่ตะกี้มันก็มันไหนน้อยๆมันสักตัวข่อยเอามาแม่ซุมนี่เป็นหมู หมูกับหมูกำพร้าเพิ่นไอเอาออกนมแต่น้อยๆ
อืม
อันหมากับหมาอันแม่บ่ให้กินนม
ว่าจะเป็นเขียนตัวน้อยนี่
ไม่น้อยหรอก
มาเป็นซักบ้าหมู
<laughs>
ไอตัวไอตัวที่มันคาบเรียกน่ะ วานสะบ่ยั่งพุ่นดิ
เออ นี่
คือว่าปากกาแดงมาพ่อใหญ่
นี่เลย
เอามามาปากกาแดงมา
อ่ะ
นี่มันบ่แดงตัวนั้น
เอามาคือมีแต่สีน้ำเงินหมด
หัวก็เกียใส่อิ่มหนัก
กาแดงหาย
อิ่มน้ำสำล้านเพิ่นก็สอนยากแล้วคันอิ่มน้ำสำล้าน
เอ้ยมันก็ค้านแล้วติ
อย่าข้านตัวเพราะว่าไปคันอิ่มแล้วก็จะ ต้อง พักผ่อน บานนี้รอเพิ่น
หมูเอาสีแดงตัว
รอเพิ่นออกมากินเนี่ย
อืม
โอ้แกปวดแขวกัน
เลขหมู
ปวดเขียว
นี่ โบน้ำยาโอ้ยาปวดแขว
ปวดเขียวดิเดี๋ยวนี้
เออ
เขียวค่อยคุ้ยเที่ยเดียวสามเหลี่ยม
เลขหมา
ป้าดกินยานี่มันเศร้าติ
ง่ายจักเศร้าไปเศร้าเราก็ใจให้ ได้อมไว้เจียนปากคางนี่ก็พ่วงแม่
<laughs>
เจียนพ่วงแม่
มา
สร้างเปลี่ยน
เออเอาแก้แก้ หมู
หมูได้หนึ่งศูนย์ได้ศูนย์หนึ่ง
หมูศูนย์หนึ่ง
อืม ที่แรกกัน ห่อนเบิ้งกันศูนย์หนึ่ง
มามาบาทนี่
หมาคาบที่เดียวหาสองเนาะ
อืม
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าเลขงามอยู่ที่ละหาสอง
โอ้ยงามแล้วเนาะงา
งามงามมา
งามอีหลี
มมากๆเลย
มาหาสอง เอาตู้เอาอันนี้
เอาเจ้าของหมาอีกกันเด้
โอ้เจ้าของหมาบ่บัน
บ่อันนั้นถ้าเรียกไงผุนดอกจังบอกเพิ่น
เออก็เรียกใหญ่เรียกน้อยอยู่น้ำกันเลย
บ่
นี่เด้
ค่ามือนี่ครับแม่นไอ้เพิ่นไอ้เฮ็ดหมู่หูมวนครับมันห้าน้อยหรือหยัง
อืม
เออ
เจ้าของหมู เจ้าของหมูเจ็ดสาม
เจ้าของหมูได้เจ็ดสามนะครับเรียกหมาน้อย อ่าน้องหมาได้สองห้าน้องหมูได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สองห้าห้าสองนะครับ
เอานี่ เอานี่นี่นี่อันนี้
มาบ่เสียเที่ยวดอกพี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่นะครับ อาจจะเป็นมันหมานอาจจะเป็นเหล้าอาจจะเป็นยังมือนี่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งนะครับ นี่นะครับ
มา
แล้วเพิ่นเพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยจังซี่
เขียนงวดล้นเลย
ฮะ
บ่บ่เคยเฮ็ดจัก
งวดบ่
วันที่
เที่ย
โอ้ยพี่น้องเพราะว่าก็สิบ่เขียนงวดเนาะถ้าพี่น้องอยากเอาไปมือแรงนี่นะ
เออก็เรียนได้ทั้งสามอย่างนะแม่
ไล่วันนี่ไหม
รายวันเป็นก็สีแยกช่อยเอาดอก
อ๋อ
เอาแยกแยกเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ลงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนั่นแหละครับผม
แต่ว่าคอยสิไปมือแรงนี่ล่ะคอย
สุดแท้แต่เจ้า
<laughs>
แล้วมันนี่ว่าสิไปมือแรงว่าสั่น
คอยสิไปหาการแนวกินข้าวปลาทูคอยก่อน
อืม เอาท้ายคลิปแล้วพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อนะครับหมูน่ารักมากท่านคุณอุไร
พี่น้องเพิ่นกับมวนน้ำโยสั่นแต่อยากหัวเนาะว่าสั่นเด้
บ่คู่คู่คู่มือเพิ่นไปอาบน้ำดิ
เออ
คู่มือบอกอาบน้ำก็อาบ แต่แต่แต่มือนี่นี่ อยากลั่งเลยมือ
คันคันห้าน้อยมือแรงออกมือเอื้อนข่อยสิมาหาตอนบ่ท่านเกียร์เขา
อ่า
เดี๋ยวจะหาแนวมาฝากคนดอก
เสียวันเงียงละกล้วย กล้วยบ่แนวเพิ่นกิน
เหลือ เพิ่นมักกล้วย
อืม ถ้าหัวอาหารเพิ่นสิยาม
อ่ามักที่ อ่ามักที่สุดคือกล้วย
อืมยามแล้วบาดนี้บ่ได้กินยากเจ้าที่บาด
ยากเจ้าหัวอาหารมา
<laughs>
มีทั้งเดียวคือกล้วย
เออ
เอาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับมีพี่น้องมันๆกันเด้อครับเด้ออ่าเมื่อแรง อ่าสองทุ่มครึ่ง ลาว วันที่หนึ่งกรกฎาคมไทยนะครับ
คันอยากกินอัน
อ่าขณะนี้ก็มีน้อยนะครับ
คันอยากกินกล้วยนั่นนะให้มันออกเด้อ
ครับให้พี่น้องโชคหมานกันทุกคนขอบคุณหลายๆนะครับ ที่มาอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนซอยกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสองคลิปทึ่งพระอาจารย์มุจลินนะครับทึ่งมาน้องหมูน้องหมาไล่สดมาตลอดนะครับ
อ้วนกับผอมเว้ย คนนี้บ่ที่คาบหาสองน่ะ
ให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนครับขอบคุณและสวัสดีครับ
แม่นบ่ คนนี้บ่หาสอง นี่ล่ะเพิ่นที่คาบหาสองเพิ่นใจให้แฮะ